สวัสดีครับมาวันนี้กลับมาพบกับ
สวัสดีค่ะ
Thunderbike นนทบุรีกันอีกครั้งนะครับผมวันนี้เราจะพามาชมรถสายสปอร์ตนะครับ
นนทบุรี ค่ะ
600 ซีซีถึง
ค่ะ
1,000 ซีซีนะครับผม
ขนกันมาจุกๆเลยนะคะพี่ตั้มนะคะ
ใช่ครับเพียบเลย
โอเคถ้าไม่
นะครับมีคันไหนกันบ้างเดี๋ยวพาไปชมกันเลยนะครับวันนี้
ได้ค่ะ
มาดูคันแรกครับคันนี้เป็นเจ้า Yamaha นะครับ R1M ปี 2018 นะครับวิ่ง 7,000 กิโลนะครับ 749,000 บาทนะครับคันนี้มาพร้อมกับของแต่งแบบจุกๆเลยนะครับนี่นะครับปั๊มบนเป็นตัว Brembo โลโก้แดงนะครับ มีชุด ปลอกคันเร่งโดมิโนนะฮะนี่มีที่อุดกระจกแต่งไลท์เทคครับ คันนี้นะครับโหบอกเลยว่าแต่งเพียบนะครับชุดแต่งปั๊มล่างก็เป็นตัว Brembo นะครับมีชุดกันล้มแต่งด้วยนะฮะการ์ดหม้อน้ำการ์ดออยมาครบหมดนะฮะจาก Evotech นะฮะ ครับผมนี่การ์ดแข้งก็มีจากเจ้า GB Racing นะครับกันแข้งนะฮะมีเกียร์โยงแต่งจาก Lightech นะครับแล้วมีตัวปั๊มกระทุ้งนะฮะเป็นตัวกล่องไม้ขีดนะครับจาก Brembo นะฮะ แล้วก็มีชุดแต่งท่อ Aero นะครับท่อแท้นะครับคันนี้ดูได้เลยครับ Brembo เต็มคันเลยนะครับ แล้วมีชุดแต่ง part คาร์บอนรอบคันนะครับ สวยมากๆครับคันนี้ของแต่งแบบจุกๆเลยนะใครสนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ
โอเคค่ะมาดูฝั่งเจ้าดูคาติกันบ้างนะคะลูกค้าสำหรับเจ้าคันนี้นะคะจะเป็นเจ้าพานิกาเล่959ค่ะลูกค้ารถคันนี้จดทะเบียนปี 2019 ราคาเปิดกันอยู่ที่ 389,000 บาทค่ะลูกค้าไล่ให้ชมรอบค่ะคันนี้เป็นสีขาวนะลูกค้ามีติดกระจกเดิมชิวเดิมค่ะนะคะยางยังใหม่ๆอยู่เลยรถคันนี้วิ่งมา 10,000 กิโลเมตรแท้ๆนะคะลูกค้ารอบคันนี้บอกเลยว่าสภาพนางฟ้าเลยค่ะได้ท่อแต่งเธอนี้แท้เบิกศูนย์เลยมีตัวจับโทรศัพท์ตรงรุ่นมาให้พร้อมเลยนะคะท่านใดสนใจตามหาอยู่นะคะ capture หน้าจอได้เลยค่ะ
ครับผมคันถัดมานะครับผมเป็น Kawasaki ZX10 นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูราคาคันนี้กันก่อนนะครับผม คันนี้รถจดปี 2020 นะครับ เลขไมล์ 14,000 กิโลนะครับผมราคา 439,000 บาท ฟรีดาวน์อีกต่างหากนะฮะคันนี้ ราคาผ่อนเริ่มต้นที่ 12,526 บาทนะฮะ 48 งวดนะฮะ เดี๋ยวมาชมของแต่งกันนะครับผม คันนี้เป็นเฟรม Smoke นะครับผม เอ้ยไม่ใช่เป็นชิวหน้า Smoke นะครับผมอุดกระจกของคามุอินะฮะ นี่นะครับรถสวยๆนะครับผม ดอกยางเต็มๆนะฮะ มีการ์ดหม้อน้ำแต่งของ ZX10 นะครับผมคันนี้นะฮะ มีเฟรมคาร์บอนนะครับผมกันรอยถังคาร์บอนนะฮะท่อเป็น aero ไทเทเนียมนะครับผมมีท้ายสั้นแต่งนะฮะคันนี้นะครับ รถสวยๆนะครับผมโอเคนะฮะสำหรับคันนี้เดี๋ยวไปชมคันต่อไปกันนะครับ
มาดูกันต่อมานะครับ คันนี้ ZX10R เป็นปี 19.2020 นะครับ คันนี้วิ่งมาแค่ 13,000 โลนะครับ ราคาอยู่ที่ 449,000 บาทนะครับ คันนี้ก็เป็นรถสีเดิม standard โรงงานนะครับ สภาพสวยนะฮะ มีกระจกของเดิมอะไรมาให้ครบนะครับ มีการ์ดหม้อน้ำมาให้ด้วยนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวเครื่องฝาแดงด้วยนะครับ ก็มีชุดท่อแต่งไทเทเนียมนะครับ จากเบิร์นเอานะฮะเสียงเพราะมากๆเลยนะครับคันนี้สภาพสวยใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ
มาดูคาร์650 กันบ้างนะคะสำหรับคันนี้จะเป็นเจ้า ZX6R ปี 2020 ค่ะ คันนี้เราเปิดราคากันอยู่ที่ 279,000 บาทนะคะรอบคันคันนี้เลขไมล์วิ่งมา 11,000 กิโล มีชิลแต่งมาพร้อมกระจกเดิมครบค่ะลูกค้ายางยังใหม่อยู่เลยนะคะ มีแต่งการ์ดหม้อน้ำมาครบเลยค่ะลูกค้าคันนี้ก็สภาพสวยไม่แพ้กันนะคะคันนี้มีเบาะแต่งมาเรียบร้อยค่ะลูกค้านะคะ นี่นั่งนุ่มๆกันเลยนะคะ ได้ท่อแต่งโยชิไปพร้อมท้ายสั้นแต่งครบเซตเลยนะคะนี่คุ้มค่าคุ้มราคาแบบนี้ถ้าใครสนใจนะคะ capture หน้าจอได้เลยค่ะ
เอาละครับคันถัดมานะครับผมคันนี้รถจดปี 2019 นะฮะเลขไมล์ 10,000 กิโลนะครับผมราคาอยู่ 289,000 บาทนะฮะดาวเริ่มต้น 39,000 บาทนะครับผ่อน 6,910 บาทนะฮะ48 งวดนะครับผมมาชมของแต่งกันนะครับผม คันนี้นะฮะเริ่มที่ชิวหน้านะครับเป็นชิวหน้าสี smoke นะครับผมนี่นะฮะมีการ์ดหม้อน้ำของ MAD นะครับของ MAP นะครับผม มีการ์ดแฮนด์นะฮะคันนี้ ท่อ Burnout นะครับผม ตัวนี้เป็นไฟท้ายแต่งด้วยนะครับผมไฟเลี้ยวในตัวนะฮะท้ายสั้นแต่งนะครับผมและสำคัญเลยคันนี้เป็นยาง Pirelli นะฮะ Rosso 2สภาพใหม่กริปนะครับผม นี่ฮะดอกยางเต็มๆนะฮะสวยๆเลยนะฮะสำหรับคันนี้ฮะเดี๋ยวไปชมคันถัดไปกันเลยนะครับ
มาเดี๋ยวเรามาชม ZX6 คันต่อมากันครับ คันนี้ราคาประหยัดนะฮะ คันนี้ราคาเปิดอยู่ที่ 259,000 บาทนะครับ วิ่งมา 31,000 กิโลนะครับ คันนี้ก็สภาพสวยนะครับ เป็นสีเดิมโรงงานนะครับ มีชุดกันล้มแต่งมาครบเลยนะฮะ หน้ากลางหลังนะครับ จาก Evotech นะครับ แล้วก็มีชุดการ์ดหม้อน้ำจาก Evotech เช่นกันนะครับ แล้วก็มีชุดกันแคลงเครื่องจาก GB Racing นะฮะ แล้วก็มาพร้อมกับท่อแต่งทรงแอโร่นะครับ แล้วก็มีท้ายสั้นแต่งนะครับ มีไฟท้ายแต่งนะครับมีไฟเลี้ยวในตัวด้วยนะครับคันนี้สวยมากๆเลย พร้อมหล่อเลยนะครับคันนี้
มาดูคันถัดมานะคะ ลูกค้ารถคันนี้นะคะเป็นเจ้า ZX6R จดทะเบียนปี 2019 เลขไมล์ค่ะ 4,000 กิโลเมตรแท้ๆเลย คันนี้พี่ตีเปิดราคาอยู่ที่ 299,000 บาทค่ะลูกค้านี่ตัวนี้มีชิลแต่งนะคะ ตัวอุดกระจกแต่งมาแล้วค่ะลูกค้านะคะนี่มีแต่งกาบหม้อน้ำมาครบเซตเลยนี่หล่อๆค่ะ มีติดตัวกันล้มพร้อมนะคะ กันรอยถังแต่งมาเรียบร้อยค่ะ มีกันสะบัดแต่งมาครบเลยนะคะ ลูกค้าคันนี้ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ ได้ท่อแต่ง ไปพร้อมด้วยนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้นะคะ ท่านใดสนใจ capture ได้เลยนะคะ
ครับผมคันสุดท้ายนะฮะเป็นของค่าย Yamaha นะครับกับ Yamaha R7 นะครับผมรถจดปี 2022 นะครับผมเลขไมล์873 กิโลเท่านั้นเองนะครับผมราคา 279,000 บาทนะฮะดาวเริ่มต้นที่ 5,400 นะฮะ 54,600 บาทนะครับผ่อนเริ่มต้น 6,303 บาท 48 งวดนะครับผมเดี๋ยวไปชมรถรอบคันกันนะครับผมอันนี้มากับสีดำนะครับสีเดิมๆสวยๆเลยนะครับเหมือนรถใหม่เลยนะครับคันนี้มากับการ์ดหม้อน้ำแต่งของ DNA นะครับผมรถสวยๆเลยนะฮะมากับท่อ JP Racing Titanium นะครับผม ท้ายสั้นแต่งนะฮะ สภาพสวยๆเลยนะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผม
รอบคันสายสปอร์ตของทางร้านเราตอนนี้มีประมาณนี้เลยนะลูกค้าตอนนี้ของแต่งแน่นจัดเต็มนะคะ
ใช่ครับ อา ใช่ครับสวยทุกคันครับการันตีแน่นอนเลขไมล์แท้ด้วยนะครับที่สำคัญนะครับร้านเรานะครับใช่ครับ
สวยทุกคัน การันตีให้เลยนะคะลูกค้าเดี๋ยวนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างคะพี่ตั้มคะ
อาค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีครับผมใช่ครับ
ฟรีให้เลยเนาะลูกค้าท่านใดตามหาเนี่ยรีบเข้ามาดูรถที่หน้าร้านได้นะคะ
ใช่ครับ
ท่านใดอยู่แถวร้านนะคะ ร้านเราเปิดบริการทุกวันค่ะ
ใช่ครับ
9 โมงเช้าถึง 1 ทุ่มนะคะท่านใดว่างแวะเข้ามาได้เลย
ใช่ครับ ยินดีต้อนรับเสมอนะครับร้านเรานะครับ <chuckles>
ค่ะโอเค นะคะ วันนี้พวกเรา3คนอาจจะพามาอัปเดตกันประมาณนี้นะคะลูกค้าคร่าวๆนะเจอกันอีกเจอกันทุกอาทิตย์ค่ะลูกค้านะคะท่าน
ใช่ครับคร่าวๆเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเจอกันอีกอา ฝากติดตามด้วยนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะเป็นกำลังใจกันนิดนึงนะคะโอเค
อา ใช่ครับ ใช่ครับ
วันนี้เรา3คนอาจจะต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วค่ะ
อาใช่ครับ
วันนี้ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านมากๆนะคะ
ครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ